สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ้องฝ่ายสุผู้สุคนครับที่ขอมารับช่อง รับชมช่องคนพันหมานนะครับเนาะวันนี้จะพามาหายิงปลาครับผม หาซุ่มยิงปลาก็แล้วพี่น้อง มาลุ้นว่าเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยว่าจะหมานบ่ครับผม ว่าจะหมานว่าจะมีแต้มให้พี่ให้น้องเบิ่งบ่ครับผม แดดก็ บ่ค่อยออกดอกครับพี่น้อง แดดก็บ่ค่อยออกครับพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศ มีแต้มให้พี่น้องเบิ่งบ่เนาะ คันหม้องนี้มันบ่มีแต้มก็ง่ายไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ง่ายหาเบิ่งไปเรื่อยๆครับเพื่อมีแต้มให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับผม ฝากช่องน้องไม้นะครับผม คนพันหมานครับ ไปครับพี่น้องติดตามรับชมครับผมจะหมานบ่ครับผมครับพี่น้อง ง่ายมาไม้ไหมครับผม นี่ครับไม้ นี่ครับทาง ทางมา พูดแล้วครับพี่น้อง ถ้ารุ่นถ้าเบิ้งน้ำกันครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ พี่น้องยิ่งโดนแล้วเด้อครับนี่ ยิ่งถึกแล้วครับ ครับพี่น้อง ครับพาพี่น้องมาเอาอยู่ พามาเบิ่งป่าครับ ครับป่าพี่น้อง นี่นะครับเด้อ ครับป่า พี่น้อง โอ้ โอ้จะหลุดแล้วพี่น้อง
Oh no!
โอ้ โอ้หลุดครับโอ้หลุด ครับพี่น้อง ใส่ปลา มาดูครับ ผมยิงถือเทียหนึ่งเลยครับนี่ แต่ว่าบ่รู้ว่าแม่นจะแม่นตัวนี้บ่ นี่ครับ เจ้าหนึ่งผมยิงถือปลาเอียงบ่ครับมันหลุดไหมครับ อันนี้พี่น้องก็อย่าว่าเด้อครับเด้อบ่เห็นช็อตยิง ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เพราะว่าไอ้ โทรศัพท์ผมตกน้ำไหมครับ นี่ครับบางยิง อู้นครับอยู่ อยู่ผลครับเบื้อง คือตรงนั้นครับจุดยิง พูดแล้วครับ ของไม้ตั้งอยู่พี่น้อง พี่น้องเห็นนะครับไม้ตั้งอยู่ ยิงมาแต่พุ่นแล้วครับ โทรศัพท์ตกน้ำพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้อง ชิเปิกบ่ได้เอาลงมา นี่ครับผม ครับ นี่ครับผมไป ครับพี่น้อง มาผู้เดียวทุลักทุเลนะครับ ขออนุญาตครับขออนุญาต มันไปไว้ครับติดเสา ติดเสาพี่น้อง ง่ายหมายมาดิครับนี่ เดี๋ยวนะครับเด้อ ระยะก็ยี่สิบ ห้าบวกได้ครับ ยี่สิบห้าเมตรบวกได้ ครับมองยิ่ง นะครับ ใส่ก็สวยอยู่ครับ เดี๋ยว ขึ้นไปเบิ้ง ข้างบนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวนี้มันทุลักทุเลครับลำบาก ครับพี่น้อง เอาอุปกรณ์ เครื่องสั่งมาให้เบิ้งแล้วครับ ถอดหมวกก่อนครับ มันบ่เห็นช็อตยิ่งกะผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง อัน โทรศัพท์มันตกน้ำไหมครับ ผมก็เลยบ่ได้ถ่ายครับ ตกน้ำใครอยู่บ่ห่างพี่น้องเอ้ยหันบ่แม่นกันน้ำได้ ซื้อไม่เลยครับ ขึ้นมาเป็นแผ่นเลยครับ ตอนโทรศัพท์ตกน้ำแล้วครับ ก็เลยบ่ได้ยิงเลยพี่น้องเอ้ย ครับเดี๋ยวจะมา สั่งให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม ครับจุดศูนย์ศูนย์ครับผม มาสั่ง สองโลหนึ่งครับ พี่น้องเห็นไหมครับสองกิโลหนึ่งขีด ครับผม สองโลหนึ่งขีดครับ มันมันแล้วพี่น้อง มันแล้วครับมันแล้ว เก็บ ใส่ถุงก่อนครับ เบิ้งหมองยิ่งครับพี่น้อง พี่น้องเบิ้งหมองยิ่ง นี่ครับหมองผมยืนยิ่งครับผม ยิ่งอยู่พุ่นแล้วครับ ยิ่งสองเทียเทียแรก เทียแรกผมบ่รู้ว่าถือ จักเป็นป่ายังนะครับ มันเลียนเขาปลาแล้วมันขาด มันหลุดเลยครับเนื้อมันขาดออก ก็เลยมา เบิ้งนี่อีกไหมครับ ก็เลยเห็น เห็น มันแล้วพี่น้องมันแล้วเบ้าหลายใหญ่ห้างครับ ใส่ถุงคือเก่าแล้วครับ ขออนุญาตเก็บก่อนครับเดี๋ยวมันจะหลุดนี่ผมอยู่กลางน้ำกลาง เหาะได้ครับนี่ บ่ได้อยู่อัน โคกเลยครับนี่ ครับพี่น้อง อัน มันบ่เห็นช็อตยิงเด้อครับเด้อผมต้องขอโทษขออภัยหลายๆ มัน ติดกล้องบ่ได้ครับ มันหลุดตกน้ำมันจะห่างมั้งครับ ยังมีเครื่องเดียวเนาะ ก็ต้องเข้าใจครับผม บ่เห็นช็อตยิงก็บ่เป็นหยังหรอกครับว่าแต่ได้ตัวได้แต้มให้พี่ให้น้องเบิ่ง ก็ภูมิใจแล้วครับผม นี่ผมก็ว่า ผมจะกลับเลยเลยครับนี่พี่น้อง เพราะว่ามันก็ ฟ้าครึ้มมาเบิดแล้วครับฝนครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาเบิดแล้ว ก็ไม้ก็แตกแล้วครับ เปิด กลับบ้านนะครับผม ถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม ว่าผมสิไปหาอีหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ได้ก็ฝากช่องคนพันหมานนำครับผม สวัสดีครับ